จะขายเท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่ประมาณ
ไปเท่าไหร่
ได้ประมาณ ได้อยู่ ประมาณนั้นก็ให้ได้อยู่ประมาณเพราะมันโอนชื่อแล้ว มันไม่ต้องขอเอกสารใหม่ครับประมาณ อันนี้จะขายเท่าไหร่พี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขายเท่าไหร่ครับตอนแรกซื้อไปสีอะไร สีนี้เหรอ สีม่วงไปทำสีเพิ่มใช่ไหม
ไม่พออยู่ไปมันกลายเป็นสีอะ
เอาเหรอใช่เหรอทำไมอ่ะ
เหมือนเขาทำสีน่าจะพ่นสีแล้วพี่แล้ว
โอนแล้วใช่ไหมครับโอนชื่อแล้วใช่ไหม
โอนแล้ว เอกสาร
เล่มอยู่ไหน เล่มเอามาไหมอะอ๋อเล่มยังไม่ได้ แล้วจะขายเท่าไหร่ครับ ขออย่าง อ๋อสีมันซีดตอนนั้นซื้อไปเท่าไหร่ จะขายเท่าไหร่ประมาณอยากได้เท่าไหร่ประมาณ
ให้เท่าไหร่
ได้ประมาณ นั้นนะครับได้อยู่
ได้
ประมาณนั้นใช่อันนี้เพราะว่าถ้าหัก35%เหลือเท่าไหร่ก็ให้ได้อยู่ประมาณเพราะมันโอนชื่อแล้ว มันไม่ต้องขอเอกสารใหม่ครับประมาณ นั้น โอเคไหมโอเคครับเดี๋ยวผมจ่ายเป็นเงินสดหรือเงินโอนได้หมด
โอนได้สดเลย
โอเคครับได้ครับจะทำเอกสารให้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวนั่งรอคาเฟ่แป๊บนึงทำเอกสารให้